แต่เรื่องนี้กลับมาหน่อยจะพาคุณผู้ชมไปดูเขาเพิ่งมีงานเสร็จไปนะคะแล้วก็ผู้สื่อข่าวเนี่ย ไปตามดูงานนี้กันมันเกี่ยวเนื่องกับเรื่องของเกษตรคุณผู้ชมทำอย่างไรให้ภาคเกษตรเนี่ยมันแข็งขันทำแล้วคุ้มทุนเพราะหลายคนบอกว่าภาคเกษตรเนี่ยนะคะน่าจะเป็นตัวของการทำเงินหลักของประเทศไทยเนื่องจากว่าเรามีพื้นที่เพาะปลูกที่พร้อมสำหรับการปลูก
ค่ะ
ตลอดทั้งปีนะคะมีพืชหมุนเวียนที่สามารถปลูกได้ตลอดทั้งปีแต่ถ้าว่ายังใช้นวัตกรรมเดิมๆในการปลูก ยืนเดินไปหว่านปุ๋ยนี่เด้เอาปุ๋ยใส่ทางหลังเนี่ยมือหว่านไปอย่างงี้มันจิไปทันนี้ใช่ไหมคะเขาก็เลยมีนวัตกรรมใหม่ๆมา
จ้ะ จ้ะ
ให้ได้เรียนรู้กันสำคัญตอนเนี้ย น้องน้ำรู้จักโดรนเราได้เราได้ภาพสวยๆที่ถ่ายจากทางบนเนาะค่ะ
รู้จักจ้ะ ใช่จ้ะ จ้ะ
แล้วโดรนตอนนี้นะคะไม่ได้ถูกนำมาใช้แค่เฉพาะบันทึกภาพหรือวิดีโอเท่านั้นแต่ว่ามันเป็นส่วนหนึ่งในการนำมาใช้กับการเกษตรแล้วด้วยสวนทุเรียนหลายหลายหลายสวนเลยตอนนี้นะคะเขาใช้โดรนในการพ่นปุ๋ยพ่นยากันแล้วนะคะส่วนงานนวัตกรรมคุ้มค่าเกษตรกรคุ้มทุนที่เขาเพิ่งจัดไปโดยบริษัท
อา
ไซเลอร์ อีควิปเมนต์ จำกัดเนี่ยนะคะเขาจัดงานขึ้นมาแล้วก็นอกเหนือจากโดรนแล้วเนี่ยนะคะก็ยังมีรถยนต์ทางการเกษตรโอ้หลายภาคส่วนเลยทีเดียวอะเครื่องบรรจุภัณฑ์ต่างๆแล้วงานนี้เนี่ยนะคะคุณผู้ชมเดี๋ยวไปดูรายละเอียดพร้อมๆกันเพื่อที่จะได้ตัดสินใจแล้วก็เห็นว่าช่องทางของการทำภาคเกษตรถ้าหากว่าจะทำให้เป็นภาคเกษตรที่ทำเงินได้จริงๆเนี่ยนะคะแต่จริงๆแหมรัฐก็ต้องสนับสนุนแหละมันต้องมีอันนั้นอันนี้
ค่ะ ค่ะ
ไม่ใช่ว่ารอช่วงเวลาหนึ่งแล้วน้ำท่วมเดี๋ยวมารับเงินทีนึง <laughs> ภัยแล้งมารับเงินทีนึงภาคเกษตรจำเป็นจะต้องมีเครื่องมือที่ดีสนับสนุนนะคะในการปลูกในการผลิตจึงจะได้ทุน
อืม
ลงทุนไปแล้วเนี่ยได้คืนมาแบบคุ้มค่านะคะช่วงท้ายเดี๋ยวให้คุณผู้ชมไปดู
ค่ะ
คลิปวิดีโอนะคะงานนวัตกรรมคุ้มค่าเกษตรกรคุ้มทุนกันเพื่อที่จะเป็นแนวทางนะคะแล้วก็บอกเล่ากันว่านวัตกรรมเนี้ยคุณผู้ชมจะสามารถนำมาใช้ประโยชน์อะไรได้ในพื้นที่การเกษตรการเพาะปลูกนะคะ ภาคเกษตรกรรมของคุณผู้ชมอย่างไร ส่วนเช้านี้ที่โคราช วันนี้น้องน้ำนะคะชนิดาภาและดิฉันทิติการผู้พิจารณ์และทีมงานลาคุณผู้ชมไปก่อนแล้วนะคะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะคุณผู้ชมในรายการเช้านี้ที่โคราชนะคะช่วงนี้พบกับโอเช่นเคยนะคะวันนี้โอมานอกสถานที่ค่ะคุณผู้ชมค่ะเราอยู่กันที่สตาร์เวลนะคะวันนี้เรามีกิจกรรมดีๆมาฝากกันด้วยก่อนอื่นนะคะก่อนที่เราจะไปพบกับกิจกรรมดีๆวันนี้เรามีบุคคลหนึ่งท่านนะคะก็คือพี่กุ้งนั่นเองนะคะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะพี่กุ้งนะคะก็คือผู้จัดการนะคะฝ่ายขายของบริษัทไซเลอร์อีควิปเมนต์จำกัดนะคะวันนี้เราได้รับเกียรติให้มาพูดคุยในส่วนของการจัดงานด้วยตอนนี้เราอยู่ในงานนะคะคุณผู้ชมซึ่งวันนี้นะคะมีชื่องานว่าอะไรคะพี่กุ้งคะ
ครับผม นวัตกรรมคุ้มค่าเกษตรกรคุ้มทุนครับ
วันนี้เรามีกิจกรรมเกษตรกรก็คงจะมากันทั่วทุกมุมของจังหวัดนครราชสีมาวันนี้มีอะไรมาโชว์เขาบ้างคะ
ใช่ครับ ของเราจะเป็นในส่วนของรถแทรกเตอร์ของซูมไลออน รถแทรกเตอร์ของไทหง
อ่า
แล้วก็โดรนวิกเตอร์ ดี เจ อาร์ ครับ
อ่าที่อยู่ด้านหลังของเรานี่ใช่ไหมโดรน
ที่อยู่ด้านหลังของเรานี้เป็นโดรนครับ
ปกติเราเคยเห็นแต่โดรนตัวเล็กๆนะคะแต่อันนี้ก็คือโดรนเพื่อการเกษตรถูกต้องไหมคะ
โดรนเพื่อการเกษตรโดยเฉพาะครับ
เขามีหน้าที่ทำอะไรบ้างคะพี่
เขามีหน้าที่ก็คือในการฉีดยา
อืม
หว่านปุ๋ย
ค่ะ
นะครับ ฉีด สารบำรุงใบอะไรพวกนี้นะครับ
อื
จะเริ่มตั้งแต่
ม
สี่สิบ ลิตร เจ็ดสิบ
ค่ะ
ลิตรนะครับ
ก็
ปริมาณ
อันนี้ก็คือเป็นการนำนวัตกรรมเกี่ยวกับเทคโนโลยีมาใช้ในเรื่องของการเกษตรถูกต้องไหมคะเพื่อแบ่งเบาภาระแรงงาน
ใช่ครับ ถูกครับ
<laughs> ของเกษตรกร
ครับผม
อันนี้สามารถช่วยได้
ช่วยได้เยอะเลยครับ
แล้วก็ในส่วนของด้านหน้าที่เราเดินเข้ามาเมื่อสักครู่ด้านหน้าเนี่ยมีรถแทรกเตอร์เยอะแยะเลยแต่ละคันเนี่ยเป็นยังไงบ้างคะพี่กุ้ง
รถแทรกเตอร์แต่ละคันข้างหน้าจะเป็นตั้งแต่รุ่นเล็ก รุ่นเล็กจะเป็นในส่วนของการเข้าร่อง
ค่ะ
หว่านปุ๋ยฉีดยา หรือจะเป็นรุ่นใหญ่ๆขึ้นมานะครับ อย่าง หนึ่งร้อยสิบ แรงม้า หนึ่งร้อยสามสิบ แรงม้า พวกนี้จะช่วยในการไถการระเบิดดินดานของเกษตรกรกลุ่มไร่มันสำปะหลังไร่อ้อยอะไรพวกนี้นะครับ
ค่ะ อืมอันนี้ก็คือในส่วนของสิ่งที่เรานำมาโชว์
ใช่ครับ
แล้วกิจกรรมด้านในหอประชุมล่ะคะวันนี้กิจกรรมด้านในเป็นยังไงบ้างคะ
กิจกรรมด้านในก็จะมีการสัมมนาการแนะนำ การใช้งานการ service อะไรพวกนี้ของทั้งรถไถรถแทรกเตอร์หรือโดรนนะครับ กิจกรรมข้างในก็จะมีการแจกของรางวัลอะไรพวกนี้ที่
อื
เกษตรกรได้เข้าร่วมกับเราวันนี้ครับ
ม คือให้ความรู้เกี่ยวกับในเรื่องของสิ่งที่เรานำมาโชว์ด้วยจะได้เป็นแนวทางในการตัดสินใจของผู้ที่มาร่วมงานด้วย
ใช่ความรู้ใช่ครับ ใช่ครับ ครับผม
แล้วก็ในกลุ่มเป้าหมายที่มาในวันนี้ค่ะเรามีกลุ่มเป้าหมายจากทางไหนบ้างคะพี่กุ้ง
กลุ่มเป้าหมายก็จะเป็นเกษตรกรในจังหวัดนครราชสีมาทั่วทุกเขตอำเภอที่เข้ามาร่วมกับเราในวันนี้ครับ
ค่ะก็ถือว่าวันนี้นะคะก็เป็นอีกหนึ่งกิจกรรมที่ทางด้านของบริษัทเองเนี่ยนะคะก็ได้ นำอุปกรณ์เครื่องไม้เครื่องมือทางการเกษตรนะคะมาโชว์ให้กับพี่น้องชาวเกษตรกรได้รับชมแล้วก็มีการสาธิตไหมคะวันนี้
วันนี้จะมีการแนะนำการสาธิตนี้ครับในเป็นช่วงภาคบ่าย
อืมภาคบ่ายก็จะเป็นการสาธิตเนาะแล้วก็ที่สำคัญก็คือเกษตรกรที่มาในวันนี้เนี่ยจะได้รับความรู้เกี่ยวกับในเรื่องของอุปกรณ์ต่างๆนานาบางคนน่ะต้องบอกว่าโดรนเนี่ยถือว่าเป็น
นะครับ ครับผม ใช่ครับ อือฮึ
นวัตกรรมชิ้นใหม่นะที่เกษตรกรบ้านเราเนี่ยยังไม่ค่อยเปิดใจเท่าไหร่เพราะหนึ่งอาจจะด้วยราคาสองอาจจะด้วยเทคโนโลยีที่เขาอาจจะควบคุมไม่เป็นอะไรแบบนี้มีอะไรอยากจะแนะนำทางพี่น้องชาวโคราชไหมเรื่องของการตัดสินใจ
อือฮึ ครับผม ครับ ครับ
<laughs> ที่จะซื้อผลิตภัณฑ์ชิ้นใดชิ้นหนึ่งของเราในวันนี้
อืม โดรนเนี่ยจะช่วยในการของการทุ่นแรงหรือนวัตกรรมใหม่ที่จะเข้ามาในตอนนี้ดีมากๆเลยครับ ประหยัดพลังงานคนประหยัดพลังงานค่าใช้จ่ายอะไรพวกนี้เยอะมากเลยครับโดรน
อื ม
ใช้ได้ทั้งการฉีดยาการหว่านปุ๋ยพวกนี้ประหยัดทุกอย่างเลยครับ
อืม
น่าใช้มาก
ก็คือมันเหมาะสำหรับการทำงานแบบพื้นที่เยอะๆแล้วก็แรงงานคนเนี่ยอาจจะเหนื่อยล้าเกินไป
ถูกครับ ครับผม
แล้วก็ที่สำคัญก็คือเขาว่าอยู่ภาคอากาศเนาะเขาก็สามารถเขาเรียกว่าสามารถมองเห็นว่าตรงไหนยังไม่ฉีดหรือว่าพ่นแบบไหนอะไรยังไงได้มันถือว่าเป็นนวัตกรรมที่ดีแล้วเรื่องของการควบคุมล่ะคะอันนี้มันยากไหม
อือฮึ การควบคุมไม่ยากเลยครับก็จะมีรีโมทในการควบคุมการบิน
อืม
ของโดรนนะครับ ใช้ง่ายมาก เหมือนกับการเราที่เรากดบังคับ
อืม เหมือนเราเล่นรถบังคับอะเหรอ
รถบังคับรถเกมอ่าเล่นเกมอะไรประมาณนี้ง่ายมากเลยครับ
เออ ถ้าคุณจะซื้อโดรนการเกษตรคุณต้องหัดเล่นเกมก่อน <laughs> คุณจะได้รู้ทิศทางเนาะ
ใช่ครับในการบังคับ
รู้ทิศทางรู้ในเรื่องของการ control ในในส่วนของอุปกรณ์ต่างๆเนาะอ่ะวันนี้เดี๋ยวจะมีในช่วงของพิธีเปิดด้วยวันนี้พิธีเปิดได้ข่าวว่าทางด้านของผู้บริหารมาเองเลย
ครับผม ใช่ครับทางผู้บริหารมาเองเลยจากทางคนจีนนะครับคุณแกดี้
ค่ะ ค่ะ
ซูนะครับที่มาเป็นคนเปิดงานตัดริบบิ้นให้เราในวันนี้
อืมก็ถือว่าได้รับเกียรติอย่างสูงเลยทีเดียวนะคะเดี๋ยวเราจะมีภาพบรรยากาศในช่วงของพิธีเปิดมาให้คุณผู้ชมได้รับชมด้วยรวมถึงนะคะกิจกรรมที่ทางด้านของพิธีกรเองเขาก็ได้มีการเตรียม
ครับผม
ในเรื่องของการชมรถต่างๆนานาไว้แล้วเดี๋ยวเราจะปล่อยช่วงเวลานะคะให้คุณผู้ชมได้ชมบรรยากาศของงานในวันนี้ไปพร้อมๆกับรายการเช้านี้ที่โคราชด้วยนะคะช่วงท้ายอ่ะเดี๋ยวถ้าอย่างไรให้ทางด้านของพี่กุ้งเนี่ยประชาสัมพันธ์นิดนึงว่าบริษัทของเราเนี่ยอยู่ที่ไหนอย่างไรแล้วก็สามารถติดต่อทางพี่กุ้งได้ยังไงบ้างเชิญค่ะ
ครับผม ครับผม บริษัทของเรานะครับบริษัทไซเลอร์อีควิปเมนต์ ตั้งอยู่ที่ตำบลโคกกวด ถนนมิตรภาพนะครับขาเข้าเมืองโคราชนะครับ สามารถติดต่อได้ที่ ศูนย์ แปด สาม ม ศูนย์ เก้า สี่ ศูนย์ สอง ห้า เจ็ด ติดต่อเบอร์อันนี้เบอร์ผมโดยตรงติดต่อได้เลยครับ
อ่า โดยตรงเลยนะพี่กุ้งก็เป็นผู้จัดการฝ่ายขายอยู่ที่โคราชบ้านเราด้วยนะคะใครที่อยากจะเข้าไปชมนวัตกรรมหรือว่าสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมก็สามารถไปที่บริษัทได้เลยนะคะก็เปิดทุกวัน
ครับผม ได้เลยครับ เปิดทุกวันครับจันทร์ถึงเสาร์
จันทร์ถึงเสาร์หยุดวันอาทิตย์หนึ่งวันพักผ่อนกันบ้างอะไรบ้างนะคะเพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราจะไปดูบรรยากาศโดยรวมของงานในวันนี้กันวันนี้โอต้องขอขอบคุณพี่กุ้งเป็นอย่างสูงนะคะ
ครับผม ครับผม ครับขอบคุณครับ
แล้วก็ขอบคุณคุณผู้ชมด้วยนะคะเดี๋ยวจบจากเราไปแล้วนะคะเดี๋ยวจะไปดูกิจกรรมต่างๆที่เกิดขึ้นภายในงานสำหรับในวันนี้ด้วยนะคะเราสองคนลาไปก่อนสวัสดีค่ะ
กันร้อนได้โอเคนะฮะนี่เลยนะฮะเท่ๆเอาไว้ ซี อี โอ ของเราทั้งสองท่านนะครับไม่ว่าจะเป็นคุณเกรดี้แล้วก็คุณโทนี่ด้วยนะครับ
รีบไปได้เลยค่ะ
ขอเสียงปรบมือด้วยนะครับเปิดงานอย่างเป็นทางการครับ
高值产品、极致服务啊，以致实现这个合作共赢。
คือหัวข้อในการประชุม
第二款产品是农机智呃自动驾驶导航仪。这款产品呢是将原有的方向盘替换成我们这个智能方向盘，然后在智能终端上面自己设计路径，你的拖拉机或者是你的插秧机、收割机会按照你设定好的既定的路径自己行驶。
เอ่อมาในส่วนของระบบนำทางนะครับตัว จี พี เอส อันนี้คือ ไม่แน่ใจว่าคนเอ่อทุกคนในนี้เคยเคยเคยใช้กันหรือยังนะฮะอันนี้ก็คือถ้าติดตั้งแล้วเนี่ยก็คือปล่อยพวงมาลัยแล้วรถมันจะวิ่งตามระบบนำทางนำทางอัตโนมัติเลย อืม
呃，这款产品如果安装在农机上，能够大大的提高农机的使用效率，然后也可以减轻人工成本，然后减轻驾驶拖拉机驾驶员的疲劳，并且它可以夜间工作。
ข้อดีของมันนะฮะก็คือ เมื่อติดตั้งแล้วเนี่ย ระบบนำทางเนี่ยมันจะวิ่งเป็นเส้นตรงถ้าขับเองเนี่ยมันอาจจะมีการหักพวงมาลัยเอ่อเบี้ยวบ้างอะไรบ้างเนาะ อืมเพราะฉะนั้นถ้าติดไปแล้วเนี่ยระบบนำทางตรงแน่นอน
不仅可以大大的提高作业的效率，也能够呃提高作物的产量。
เพราะฉะนั้นสิ่งนี้นะครับมันจะทำให้อ๋อเพิ่มผลผลิตได้แน่นอนครับผมแล้วก็ลดแรงของเราเข้าไปด้วยครับ
ใช่
บริษัทไซเลอร์อีควิปเมนต์จำกัด เราคือผู้เชี่ยวชาญด้านการนำเข้า และจัดจำหน่ายเครื่องจักรกลการเกษตรอย่างครบวงจร ตั้งอยู่ที่ แปดสิบสี่ หมู่ เจ็ด ตำบลโคกรวด อำเภอเมือง จังหวัดนครราชสีมา เราให้ความสำคัญกับนวัตกรรม เทคโนโลยี และการบริการหลังการขายที่ทั่วถึง เพื่อเป็นศูนย์กลางด้านการเกษตรครบวงจรของภาคอีสาน ไซเลอร์อีควิปเมนต์เป็นหนึ่งในเครือซีวินเนอร์กรุ๊ป กลุ่มธุรกิจที่ดำเนินกิจการเกี่ยวกับอุปกรณ์สำหรับโรงงานอุตสาหกรรม เช่นเครื่องบรรจุภัณฑ์อัจฉริยะ ที่สามารถออกแบบและสั่งผลิตตามความต้องการของลูกค้า รองรับการบรรจุสินค้าแบบอัตโนมัติ พร้อมระบบควบคุมที่แม่นยำและยืดหยุ่นตามประเภทสินค้า คลังสินค้าอัจฉริยะ ช่วยเพิ่มประสิทธิภาพในการจัดเก็บและเคลื่อนย้ายสินค้าอย่างเป็นระบบ ด้วยระบบอัตโนมัติและการจัดการแบบเรียลไทม์ สามารถออกแบบพื้นที่จัดเก็บให้มีประสิทธิภาพสูงสุด ซีวินเนอร์กรุ๊ป มุ่งมั่นในการพัฒนาเทคโนโลยี เพื่อยกระดับภาคอุตสาหกรรมให้เข้าสู่ยุค Smart Industry อย่างเต็มรูปแบบ พันธมิตรทางธุรกิจ แบรนด์ชั้นนำระดับโลกด้านเครื่องจักรกลหนัก และเครื่องจักรกลการเกษตร ซูมไลออน รถแทรกเตอร์คุณภาพ ที่พร้อมยกระดับการทำเกษตรของไทย ด้วยเทคโนโลยีการผลิตอันล้ำสมัยจากประเทศจีน และการออกแบบรูปทรงจากยุโรป ทนทานและประหยัดน้ำมัน รองรับการทำงานในทุกสภาพแวดล้อม ตั้งแต่ไร่อ้อย ไร่มันไปจนถึงนาแปลงใหญ่ พร้อมอยู่เคียงข้างและผลักดันทุกงานให้เดินหน้าได้อย่างมีประสิทธิภาพ มุ่งมั่นให้ทุกคันของซูมไลออนเป็นมากกว่าแค่แทรกเตอร์ แต่คือพลังขับเคลื่อนอนาคตของเกษตรกรไทย
อัปเกรดโดรนเกษตร เอช ดี ห้าสี่ศูนย์ เอส ตัวช่วยที่มีประสิทธิภาพสำหรับขั้นตอนการเกษตร โครงสร้างและวัสดุที่แข็งแรง ขนาดเล็กเมื่อพับเก็บ ง่ายต่อการเคลื่อนย้าย ห้าสี่ศูนย์ เอส พัฒนาประสิทธิภาพของระบบฉีดพ่น เพื่อตอบสนองความต้องการในการทำงานที่แตกต่างกัน สามารถอัปเกรดเป็นเวอร์ชั่น สี่ หัวฉีด อัตราการไหลสูงถึง ยี่สิบสี่ ลิตรต่อนาที โหมดอัตราการไหลจำนวนมากเพิ่มความสามารถในการแทรกซึม ระบบหว่านของ ห้าสี่ศูนย์ เอส มาพร้อมกับถังเมล็ด หกสิบ ลิตร จานหว่านแบบเหวี่ยง ออกแบบมาให้มีหลายช่อง เหมาะกับทุกขนาดของเมล็ดพันธุ์ พ่นปุ๋ย วางเหยื่อล่อ หว่านเมล็ด พ่นละอองผง ประสิทธิผลการหว่านถึง หนึ่งร้อยสิบ กิโลกรัมต่อนาที ปริมาณต่อวันเฉลี่ยมากกว่า ยี่สิบ ตัน ห้าสี่ศูนย์ เอส ปรับระบบแบตเตอรี่เพื่อประสบการณ์การใช้งานที่นิ่งยิ่งขึ้น สองพันหนึ่งร้อย วัตต์อาว แบตเตอรี่อัจฉริยะ แปดพันห้าร้อย วัตต์ แบตเตอรี่อัจฉริยะ รองรับกระแสไฟฟ้าในเมือง เครื่องปั่นไฟ พลังงานสูงและชาร์จเร็ว นี่คือโดรนเกษตรฮุยด้าที่ผู้ใช้งานทั่วโลกกว่า ห้าสิบ ประเทศรัก มาสัมผัสประสบการณ์การให้บริการที่ครบถ้วนและดีเลิศ ให้โดรนเกษตรมีการใช้งานอย่างมีประสิทธิภาพ ประหยัด และใช้อย่างสบายใจได้มากยิ่งขึ้น
ไทหง อีกหนึ่งพันธมิตรสำคัญ เครื่องยนต์ทรงพลัง ราคาจับต้องได้ คัดสรรมาเพื่อเกษตรกรไทย แทรกเตอร์คุณภาพดี ดีไซน์สวย แข็งแรง ทนทาน ใช้งานง่าย และคุ้มค่าทุกการลงทุน ไทหง พร้อมอยู่เคียงข้าง ผลักดันทุกงานของเกษตรกรไทย ให้ไกลกว่าที่เคย พันธมิตรทางธุรกิจ ผู้ร่วมขับเคลื่อนทุกความสำเร็จ เป็นกำลังสำคัญในการเติบโตของธุรกิจ และที่สำคัญขอขอบคุณลูกค้าทุกท่านที่ไว้วางใจ ให้เราได้เป็นส่วนหนึ่งของครอบครัวเดียวกัน เราพร้อมที่จะเดินเคียงข้าง สนับสนุน และร่วมสร้างความสำเร็จไปด้วยกันในทุกเส้นทาง